นิยายวาย by หมูเฉื่อยเป็นการอ่านด้วยระบบ AI ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Love Switch รักสลับตัว ตอนที่ 9 ว่าที่เมีย รวมถึงเป็นเมียพี่ด้วยแล้วกันคำพูดที่แผ่วเบาข้างหูแต่ดังทับโสตประสาทให้ตะลึงงัน มีนรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ต่อใจของตัวเอง ความคิดที่ว่าจะจีบเขากลายเป็นว่าตัวเองเป็นว่าที่เมียของเทมไปเสียแล้ว มีนรู้สึกร้อนไปทั้งตัว ผมส่งแค่นี้นะพี่ ทันทีที่พาตัวเองวิ่งพ้นสายตาเทมมาอยู่หลังประตู ก็แอบมองคนที่ยืนยิ้มอารมณ์ดีที่ยืนอยู่หน้าบ้าน นึกแล้วอยากจะหายตัวเข้าไปในกำแพง นี่กูเขินอาร์ตนี่กูชอบพี่เขาไปแล้วเหรอวะ เป็นไรวะมีน เมื่อมีนเห็นอาการน้องชายก็อดถามไม่ได้มีนยืนกลั้นยิ้มพยายามจะพูดแต่ก็หุบยิ้มไม่ได้ นี่กูเป็นบ้าไปแล้ว ดูท่าภารกิจจะจีบหัวหน้าคงไม่ต้องแล้วมั้ง ที่รู้ได้ไงอะ มินชี้นิ้วไปทางต้าที่กำลังส่งยิ้มให้อย่างล้อเลียน ดูทรงงานนี้ไม่ทันจีบหรอกมั้ง น้องกูโดนตกไปเต็มเต็มโอ้ยหัวจะปวดถ้าจะคบกันก็ไม่ได้อยากห้ามหรอกนะ แต่คิดว่าคงไม่ใช่เวลาแบบนี้ มีนอ้าปากแล้วก็หุบปากลงทำท่าเหมือนจะโต้แย้ง ไม่ต้องหาคำอธิบายอาการเมื่อกี้นี่มันอาการเขินชัดๆแต่ว่า หัวหน้าพูดอะไรกับมีนนะ ต้าเดินวนรอบตัวมีนอย่างหยอกล้อให้เพื่อนจอมพูดมากที่ตอนนี้เขินหน้าแดงจนพูดไม่ออก เล่ามาไปชอบเขาตอนไหนมีนยังคงอยากต้อนให้มีนจนมุม เล่าอะไรมันไม่มีอะไร สายตาของต้ากับพี่ชายยังคงจ้องมองมาอย่างต้องการคำตอบ เล่าก็เล่าคงจะเป็นตอนที่ไปห้องสมุด ปิ๊งกันเร็วเกิน ต้าแซวเน้นคำว่าเกินเสียงสูง อะไรแค่ไปห้องสมุดหรือมีอะไรมากกว่านั้น มินทำหน้าขรึมแกล้งให้น้องกลัวแต่มีหรือที่มีนจะกลัว อย่ามาแซวผมแล้วนี่อะไรมาทุกวัน มีนชี้ไปที่ต้ากับมินสลับกัน แล้วหมอนจากโซฟาที่มินนั่งอยู่ก็ลอยมา มีนหัวเราะรีบวิ่งขึ้นชั้นสองตรงไปยังห้องนอนทันทีเปิดโน้ตบุ๊กที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้พิมพ์อะไร ขึ้นมาบันทึกความรู้สึกทั้งหมดลงไว้ก่อน เผื่อจะเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ในหนังสือเล่มต่อไปของเขา นาฬิกาบอกเวลา 2 ทุ่มมีนเตรียมเปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอีกครั้ง เสียงแจ้งเตือนจากมือถือก็ดังขึ้น หน้าจอโชว์เป็นข้อความจากหัวหน้า มีนยกขึ้นดูคิดว่าเป็นข้อความจากในกลุ่มแต่ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดมันเป็นข้อความส่วนตัวที่ทักมาหาโดยตรงมีนตาโตรีบเช็คข้อความดูอีกทีว่าเขาไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม คนอย่างไอ้พี่เทมไม่น่าจะส่งข้อความอะไรแบบนี้หาเขา พรุ่งนี้ตกลงจะไปไหม ในขณะที่มีนยังนึกถึงบทสนทนาเมื่อตอนเย็นและไม่ได้ตอบในทันทีฝั่งทางเทมเห็นมีนอ่านแล้วแต่ไม่ตอบกลับก็พาให้หงุดหงิด เงียบมีนเห็นข้อความที่ขึ้นมาอีกครั้งก็นึกถึงใบหน้าที่ตอนนี้คงจะกำลังขมวดคิ้วอยู่แน่ๆมีนไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองเพราะเข้าใจว่าเทมต้องแกล้งเขาเล่นแน่ๆดังนั้นเขาต้องเอาคืนมีนสำรวจตัวเองและรอบๆห้องว่าดูเรียบร้อยดีแล้วจึงกดวิดีโอคอล เทมยกยิ้มอย่างพอใจที่คิดว่าปลาตัวน้อยของเขากำลังติดเบ็ด ส่งข้อความหาผมชวนไปเดทเหรอสายตาล้อเล่นของมีนทำให้เทมต้องกลั้นยิ้มโทษพี่ถ้าพี่อยากยิ้มก็ยิ้มเถอะคนช่างยิ้มก็ดันจับได้ ตกลงจะไปไหมพรุ่งนี้ผมไม่ว่างดิตอนบ่ายต้องไปโรงพยาบาลมีนเล่าไปตรงๆเพราะดูท่าทีของเทมคงจะเป็นคนที่ไม่ชอบยุ่งเรื่องของใครแต่ผิดคาด ยังไม่หายป่วยอีกเหรอเดี๋ยวพี่ไปรับผมไม่ได้ป่วยจะพาฝาแฝดไปอาตะกี้ที่แทนตัวว่าพี่งั้นเหรอมีนยิ้มตะหยีอย่างยินดีและตอนนี้เทมก็เริ่มจะคลั่งกับรอยยิ้มนั้นซะแล้ว เทมไม่ได้ตอบอะไรกลับมาความเงียบทำให้มีนเข้าใจว่าเทมคงไม่พอใจมีนก็เลยอยากจะเอาใจว่าที่แฟนสักหน่อย แต่ตอนเช้าผมว่างแต่ 11 โมงผมต้องไปทำธุระที่ขนส่งและต้องถึงบ้านก่อนเที่ยง งั้นตอนเช้าพี่ไปรับ 7 โมงมีนยังไม่ทันตอบตกลงเทมก็วางสายไป เอ้าตานี่นึกอยากวางก็วางเฉยแทนที่มีนจะได้ใช้สมองเขียนนิยายต่อกลับมาคิดเรื่องของวันนี้ที่เขาถูกจูบและยังจูบกลับไปแถมเทมยังชวนเขาไปที่บ้านเด็กกำพร้า ที่เทมอยากให้เราเห็นโลกของเขาใช่ไหมเฮ้ยเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยเพอเจอความคิดพาทำให้ตัวเองขวยเขินจึงดึงผ้าห่มมาคลุมโปงนอนบิดไปมาขณะเดียวกันพยายามพาตัวเองหลุดออกจากความคิดเพ้อเจ้อแต่ก็ดันไปนึกถึงใบหน้าบูดบึ้งที่วันนี้มีหลายอารมณ์ที่เขาไม่เคยเห็นส่วนใหญ่ที่เห็นคือความเจ้าเล่ห์เสน่ห์เหลือร้ายเวลาที่มุมปากนั้นยกยิ้มแล้วอะไรนะทำให้พี่เทมของเขามีใบหน้าบูดบึ้งตลอดเวลา ฝันดีนะครับฝั่งเทมยกมือถือขึ้นอ่านข้อความทบทวนความรู้สึกแล้วยินดียิ่งที่เขาได้ถูกใครสักคนตามตื้อในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาอารมณ์ของเขาตึงตลอดเวลามีวันนี้แหละที่เขาอารมณ์ดีเป็นพิเศษนึกถึงจูบที่ประทับลงบนฝีปากคนช่างพูดเขาหลับตาลงอย่างสบายใจ 7 โมงเช้าเมื่อรถมาจอดที่หน้าบ้านฝาแฝดก็พบว่ามีนยืนรอเขาอยู่นอกรั้วหน้าบ้าน คงไม่อยากให้เข้าไปสินะภายในใจนึกสงสัยจนคิ้วเริ่มขมวดมีนยกมือไหว้แต่ก็ต้องชะงัก ถ้าจะมาพาผมออกไปข้างนอกแล้วผูกโบที่คิ้วก็ไม่ต้องไปก็ได้ปะ มาขึ้นรถทันทีที่ขึ้นรถก็มีเสียงทักทายมาจากด้านหลัง ว่าไงเพื่อนมีนค่อยสบายใจหน่อยที่โซ่มาด้วยอย่างน้อยมีบุคคลที่สามมาด้วยเขาจะได้ไม่ต้องคิดสารพัดหาเรื่องมาชวนคนพูดน้อยคุยหรือคิดถึงเรื่องจูบเมื่อวาน โซ่เล่าเรื่องที่เติบโตมาด้วยกันกับเทมทำให้มีนได้รู้ว่าความจริงเทมไม่ใช่คนยิ้มยากแต่เป็นเพราะต้องดูแลและปกครองคนหลายคนจึงจำเป็นต้องนิ่งเงียบเพื่อที่จะให้ดูเป็นที่น่าเคารพ จุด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 มีนเดินตามเทมกับโซ่เข้ามาในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าที่เทมที่โซ่สวัสดีครับสวัสดีค่ะเสียงเด็กๆที่เอ่ยทักทายกำลังเดินเข้าล้อมรอบตัวพวกเขามีทั้งเด็กเล็กอายุน่าจะราวๆ7 ขวบเด็กโตน่าจะ 15-16 ปีรอยยิ้มที่อ่อนโยนผุดขึ้นบนใบหน้าของคนที่หน้าตาเคร่งขรึมดูมีเสน่ห์จนไม่อาจละสายตาได้ที่เทมมีนสังเกตเห็นว่าเวลาทำงานโซ่จะเรียกที่เทมว่าหัวหน้าส่วนเวลามาเจอข้างนอกจะเรียกว่าพี่แสดงถึงความสนิทชิดเชื้ออีกระดับหนึ่งแต่ตอนที่มีนก้าวเข้ามาทำไมถึงรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนเกินนี่คงเป็นความรู้สึกอิจฉาสินะ เฮ้อนิสัยไม่ดีแล้วนะเราแล้วมีนก็ทอดถอนหายใจกับความคิดตัวเองเจ้าของที่มาครับอยู่กับครูข้างในโอเคงั้นมินอยู่เล่นกับเด็กๆไปก่อนนะ มีนพยักหน้ารับแล้วเด็กๆก็เปลี่ยนเป้าหมายจากเทมมากลายเป็นเขาแทนที่เป็นใครครับคำถามของเด็กน้อยทำให้มีนชะงักเล็กน้อย นั่นสินะเป็นใครมีนจึงได้ตระหนักว่าเขามาในฐานะมินที่เป็นลูกน้องของที่เทมแล้วมีนก็หลอกถามเด็กๆเรื่องของเทมทั้งเรื่องแฟนเด็กๆก็บอกว่าไม่เคยเห็นเรื่องญาติก็ไม่มีโตที่นี่แล้วก็ซื้อของใช้มาไว้ให้ที่นี่ทุกสัปดาห์คุยกันพักใหญ่ก็เห็นโซ่กับเทมหน้าเครียดออกมา มีอะไรกันหรือเปล่าครับไม่มีไรโซ่อยู่เป็นเพื่อนครูที่นี่ก่อนเดี๋ยวพี่พามีนไปธุระเดี๋ยวจะกลับมารับ โซ่พยักหน้ารับคำแต่คนที่ถูกกล่าวถึงรีบปฏิเสธด้วยความเกรงใจ เฮ้ยพี่ถ้ายุ่งไม่ต้องก็ได้วนไปวนมาผมไปเองได้ครับ ที่เป็นคนพามาพี่ก็ต้องพากลับก็ได้ครับตอนนี้ไม่ใช่แค่ใบหน้าที่บึ้งตึงแต่น้ำเสียงที่ดูเหมือนบังคับก็แฝงไปด้วยความห่วงใย นาฬิกาข้อมือของเทมบอกเวลา 9 โมงเช้าแล้วแต่คนที่เขาพามาไม่รู้ได้กินข้าวเช้าหรือยังความรู้สึกผิดก็ก่อตัวขึ้น หิวข้าวไหมพี่ขอโทษนะพี่กะว่าจะให้มีนมาเล่นกับเด็กๆแต่ต้องมาเจอพี่ในอารมณ์แบบนี้ หิวนิดหน่อยส่วนเรื่องอารมณ์ของพี่ผมชินผมอยากกินข้าวข้างทางอยากไปนั่งรับลมริมแม่น้ำเทมก็ไม่รีรอขับรถไปตามเส้นทางที่มีนบอกไม่ไกลก็ถึงจุดหมายมีนซื้อข้าวกล่องที่กินง่ายๆแล้วพาเทมมานั่งริมน้ำเวลาที่สมองตึงมากๆผมก็ชอบมานั่งรับลมแบบนี้แหละ มีนไปไหนไกลนานๆไม่ได้เพราะต้องอยู่ดูแลพี่ชายที่ไม่ค่อยจะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่เวลาคิดงานไม่ออกก็เลยได้แต่ขับรถหาที่ใกล้ๆเพื่อผ่อนคลาย ผมว่าถ้าพี่เครียดก็ระบายมันออกมาก็ได้นะการแชร์เรื่องทุกข์ใจออกมาให้ใครสักคนฟังถึงมันจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาแต่มันช่วยเรื่องจิตใจได้นะ เทมมองมีนอย่างชั่งใจและก็ยอมเล่าเรื่องที่บ้านเลี้ยงเด็กกำพร้ากำลังเจอปัญหาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางเจ้าของที่บอกว่าจะไม่ต่อสัญญาตอนแรกเขาก็คิดเหลือเวลาอีก8 เดือนนะว่ายังพอมีเวลาหาที่อยู่ใหม่ให้เด็กๆแต่วันนี้เจ้าของที่มาบอกว่าอยากจะขายที่ดินเลยจะให้เวลาย้ายออกอีก3 เดือนเวลากระชั้นชิดเกินไปเงินเก็บกับเงินที่ครูเก็บไว้รวมกันพอแค่ซื้อบ้านหลังเล็กๆไม่พอสำหรับเด็กๆมีนแนะนำให้ปรึกษาทนายเพราะเรามีสัญญาเช่าจะให้เราย้ายออกแบบปุ๊บปั๊บไม่ได้แต่เทมไม่อยากมีปัญหาภายหน้าเพราะคนที่เข้ามาซื้อที่ดินเป็นพวกมีอิทธิพลและการขึ้นศาลฟ้องร้องก็ต้องใช้ระยะเวลานานถ้าเกิดทางฝั่งเราแพ้แล้วเขาฟ้องเรียกค่าเสียหายกลับสถานการณ์อาจแย่กว่าเดิม มีนนั่งฟังเทมอธิบายด้วยความอยากปลอบใจจึงเข้าไปกอดแล้วลูบหลังเบาๆเหมือนที่มินทำให้เขาบ่อยๆหวังว่าเทมน่าจะรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ขอบคุณนะดีจังที่วันนี้ที่มีเราอยู่ด้วยถ้าดีก็ยิ้มให้ผมดูหน่อยเทมยิ้มออกมาน้อยๆให้กับคนช่างเจรจาแล้วกอดกระชับร่างที่เล็กกว่าให้แน่นขึ้นสูดดมกลิ่นกายที่ได้เข้าใกล้เมื่อไรก็เกิดความรู้สึกสบายใจปะปนไปความรู้สึกวาบหวาม ติดตามอ่านนิยายกันได้ทางแอปพลิเคชันreadAwriteช่องหมูเฉื่อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณค่ะ